สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีแฟนช่องเจ๊อุ๊พาเฮงทุกทุกท่านเนาะค่ะ อุ้ย มื้อนี้หนาวคักค่ะ บ่เพิ่นว่าวันที่ 25 ก็หนาวอีหลีค่ะ ลมซุมื้อก็ลมอยู่หนาวอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เย็นค่ะ เย็นคักอยู่เนาะ เห็นบ่นี่ เจ๊อุ๊ได้นุ่งเสื้อหนาว เห็นบ่นี่เนาะค่ะ มื้อวานนี่ก็เนาะ ได้ไปตามของปู่สมโภชเนาะ แล้วก็ไปตามของพ่อเซียนเฮี้ยว แล้วก็อาจารย์วัดป่าเนาะค่ะ ไปกันสองคนกับคนมีโชคเนาะค่ะ ไป แต่ว่าอาจารย์วัดป่าเพิ่นบ่อยู่ เพราะว่างวดที่แล้วเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะ เข้าติดกันมาสามงวดแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายทำเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีการมีงานอยู่บ่เซาเนาะ ส่วนของปู่ออดก็คือกันค่ะ เลขวิ่งบ่เคยพลาดค่ะ ตั้งแต่เข้าไปตามเพิ่นนี่ โอ้ บ่เป็น 10 งวดแล้วบ่ค่ะ บ่เคยพลาดจักเทื่อค่ะ สำหรับเลขวิ่งของปู่ออดเนาะ จับคู่ก็มีถืกเนี่ย ตอน 97 นี่เพิ่นก็จับคู่ให้ถืกค่ะ งวดว่างหั้นก็เข้าค่ะ เลขเพิ่นเนาะ เพิ่นให้วิ่ง 7 ค่ะ เพิ่นให้มา 767 747 แหมค่ะ เนาะ แต่ว่าบ่มี 757 ค่ะ แต่ว่าข้างล่างเพิ่นเข้าค่ะ ข้างล่างเข้า 85 ตรงๆ ค่ะ ของอาจารย์ออดเนาะ ของปู่สร้างพญานาคกับคนเดียวกันล่ะค่ะ สำหรับงวดนี้ เจ๊อุ๊บ่ทันได้เข้าไปอยู่ค่ะ แต่ว่าสิไปตามอยู่ เพิ่นไปปริวาสว่าซั่น โทรไปหาเพิ่น เพิ่นก็บ่รับ บัดทีนี้เลยเข้าไปสอบถาม เพราะว่าเมื่อวานผ่านไปเพิ่นว่าไปปริวาสคือกันกับอาจารย์วัดป่าว่าซั่นค่ะ ไปปริวาสว่าสิออกพุ้นล่ะค่ะ วันที่ 28 พุ้นล่ะค่ะ 28 29 ว่าซั่นเพิ่นว่า กะพุ้นล่ะค่ะ จั่งค่อย สงสัยจะเป็นโค้งสุดท้ายมัดรวมเลยค่ะ สำหรับเจ๊อุ๊เนาะ ของอาจารย์ออดเนาะ ก็ค่อยติดตามกันเนาะค่ะ แล้วก็ โอ้ย นึกบ่ออกว่าสิเว้าหยัง หมู่เจ๊อุ๊ก็ได้เป็นจั่งใดดอก มันหนาวบ่ หือค่ะ เนาะ แล้วไอ้ของอันนี้ของมาแล้วค่ะ ของอาจารย์ซ้ำเหมาจากเอฟซีบอกว่าให้ตามให้แหน่เจ๊อุ๊ ถามกันมาหลายค่ะ ว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะ บาดที่นี่เมื่อวานนี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วของอาจารย์ ของ อ.ซ้ำเหมาเนาะค่ะ เข้าแล้ว บาดนี้มาใหม่ๆ หมาดๆ เลยค่ะ เลขลึกลับค่ะ ที่ทุกคนรอคอยเนาะค่ะ ถามกันเข้ามาหลายมากเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เข้าเนาะ ส่วนใหญ่ของเพิ่นสิเน้นล่างเด้ค่ะ ของเลขลึกลับนี่ค่ะ เลขลึกลับหรือเลขมีที่มานั่นล่ะค่ะ เนาะ งวดก่อนหั่นเพิ่นก็ให้ช้าอยู่เพราะว่าเพิ่นป่วยเนาะงวดนี้เพิ่นก็ป่วยอยู่ห่างไข้แล้วเพิ่นไปโรงพยาบาลบัดนี้มื้อวานนี่เพิ่นก็เลยให้มาแล้วเนาะค่ะ เลขของเพิ่นนี่มันสิเข้าล่างงวดที่แล้วนี่ ฟันล่างเข้าเลยค่ะฟันสามหางก็เข้าตัวฟันค่ะสำหรับงวดนี้ก็ฟันให้สามหางคือเก่าค่ะ เนาะ แต่ว่าเลขนี่งามงามค่ะงามอยู่แต่ว่า มันคือไปคนละทางเนาะกับเลขเจอุเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ของเจอุกะ มันเข้าบนเนาะเข้าบนค่ะ ของเพิ่นสิเข้าล่างเนาะ หางเทียมมันก็มาตรงกันงวดว่าหันมาคือกันเด้ค่ะมาตรงกันค่ะเพิ่นเลยเข้าเพิ่นเข้าล่างเนาะแต่ว่าส่วนของ เจอุหลังกองเนี่ยเนาะเลขหลังกองของเจอุนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะเทิงสามโตคือเก่าค่ะงวดนี้เนาะ สำหรับผู้อยากเข้ากลุ่มเด้อค่ะกลุ่มเจอุหลังกอง กะยังพอมีค่ะมีเหลืออยู่หน่อยๆเนาะค่ะ เหลืออยู่หน่อยคนสำหรับซุปเปอร์ VIP เนาะค่ะ เหลืออยู่หน่อยๆเหลืออยู่ประมาณ แต่ว่าส่วนของเจอูนี่เต็มแล้วค่ะซุปเปอร์ VIP เต็มแล้วค่ะเหลือแต่ของแอดมินเนาะ เหลือแต่ของแอดมิน บาทที่นี่ ขั้นผู้ใดอยากเข้ากับเฝ้าแอดไลน์มาเด้อค่ะมันสิเต็มแล้วค่ะ เนาะ สิได้ ตัวเน้นตัวฟันกันเนาะ เช้าวันหวยออกฟันโชะค่ะจัดหนักเนาะ เจอุเพราะว่าเพิ่นฟันมาให้แล้วสามงวดไหมค่ะ สามงวด เข่าสามตัวก็มีเข่าสองตัวก็มีเนาะค่ะแต่ว่าหางเดียวสองตัวนี่ แน่นอนอีหลีค่ะเพิ่นที่เพิ่นฟันมาเนาะ งวดก่อนพุ่นน่ะฟันมาอหย่างนั้นมันจำได้ช่วง90นี่ไหมค่ะมี97แล้วก็มี90ค่ะเพิ่นก็ให้990เพิ่นฟันมา90ตัวเดียวค่ะ แล้วก็เพิ่นให้กลับนำนะ9009จังซี่ไหมค่ะสำหรับงวดนี้ก็ค่อยติดตามค่ะสำหรับ เลขเจอุหลังกองเนาะค่ะ บัดที่นี่ก็มาเบิ่งกันค่ะเลขของอาจารย์ลึกลับเนาะค่ะ สำหรับเลขลึกลับวันนี้เนาะเลขลึกลับประจำวันที่30ธันวาคม66เนาะค่ะ มี7คู่ค่ะเนาะ ก็มี66 65 69 24 25 27 และ 28 ค่ะ แล้วเพิ่นกะฟันมาให้สามหางเนาะค่ะ 25 27 และ 28 ค่ะ เอา บาดนี้เบิ่งตัวเลขกันเนาะค่ะ แล้วกะให้สังเกตสอนหรือตัวหนังสือสีแดงๆ เนาะค่ะ คันเบิ่งแล้วก็ได้เนาะ ผู้ลางคนก็เบิ่งซื่อๆ นี่เบิ่งแล้วบ่สังเกตเด้ค่ะ คันผู้สังเกตก็สิได้ตัวดีๆ เนาะค่ะ นี่ค่ะ
เขาห้ามเขาที่เขาห้าม ถ้าเขาคิดได้ไม่มีอย่างที่เขาบอกผิด
เลขลึกลับค่ะ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เนาะค่ะ จับคู่ให้มี 66 มี 56 มี 69 96 เนาะ 28 27 25 และ 24 ค่ะ เห็นแล้วไปเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เปิดการมองเห็นนำกันพร้อมเนาะค่ะ คันผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์ก็สิบ่เห็นเด้อค่ะ คันกดไลค์กดแชร์มันก็สิปิ๊งไปหาโลดว่าจะลงคลิปใดเนาะ มักบ่ค่ะ เห็นแล้วมักบ่ สังเกตตัวหนังสือสีแดงเนาะค่ะ เน้นพิเศษเลยค่ะ ล่างอย่างเดียวเนาะ ค่ะ เอา เบิ่งแล้วคันมักคันถืกใจก็จัดค่ะ คันบ่ถืกใจก็ผ่านไป คือเก่าเนาะค่ะ กะเจ๊อูก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันดอกค่ะ เนาะ บ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดดอก แต่ว่าแต่ละอาจารย์ให้มาแล้วก็ต้องเน้นต้องฟันเนาะค่ะ เพื่อความมั่นใจเนาะ คันเบิ่งแล้วก็ได้ หาลางเทื่อเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ให้เนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ก็ขอให้เอฟซีทุกทุกท่าน อยู่ดีมีสุข ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ